อ้ายคือคนที่ฮัก ฮักคนเดียวในใจ อ้ายคือคนสุดท้ายที่น้องสิให้แม้ชีวิตที่มีก็อ้ายคือคนที่ฮัก ฮักที่แสนดี ถึงแม้ว่ามื้อนี้บ่มีอ้ายอยู่ข้างกาย ให้อ้ายรับอ้ายรู้ ฮู้เอาไว้เด้ออ้าย ว่าอ้ายคือคนของใจ 10 ปีล้ำ 20 ปีล้ำก็บ่ได้ย่ำดอกนาซ้ำ วาสนานอกกะบัง พอได้ฮักแล้วบ่สม คือจั่งตอกมัดกล้าวาสนาคู่ขี้ตม พัดอ้ายไปตามลม สาธุแม่เนาะ ชาติหน้าให้เฮาเกิดมาได้คู่กัน อย่าสะมีแนวขวางกั้น คือจั่งในชาตินี้ โอ้ โอ้ โอ้